ซอมบี้ระบาดในหมู่บ้านเราไปเร็วขึ้นรถเร็วจริงไปที่อื่นกันก่อนเมื่อกี้พาลูกขึ้นรถ ฮะมีใครวิ่งตามมาเหรอ ฮะน้องบิงน้องไบร์ท เร็วตอนเนี้ยที่เนี้ยเกิดเหตุโรคระบาดคนกลายเป็นซอมบี้กันหมดเลยที่นี่ไม่มีคนเลยดูสิกลายเป็นเมืองร้างไปหมดแล้วพวกเราต้องรีบหนีแล้วล่ะเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปเร็วไปเร็ว เร็วหมาเห่าเร็วฮะโอเคมีน้องไบร์ทเรารอดยังมีใครตามเรามาปะเนี่ย เฮ้ยเด็กๆใส่แมสไว้ก่อนเร็วใส่แมสไว้ เฮ้ยใครมา มีคนตามมาอีกแล้วไปเร็ว ไม่กิฟ มีซอมบี้ระบาดในหมู่บ้านเรา ใช่วิ่งตามน้องบีน้องไบร์ทมาเมื่อกี้
เฮ้ยไหนไปดู
ไปเร็วขึ้นรถเร็ว
จริงปะเนี่ย
จริงไปที่อื่นกันก่อนไม่กิฟพาลูกขึ้นรถ เร็วเร็วเร็ว ขึ้นรถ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  ฮะไม่กิฟ เร็วไม่กิฟ ไม่มีคนมาไม่มีซอมบี้แล้วรีบถอยรีบถอยเดี๋ยวพ่อแบงค์โบกให้ มาเร็วถอยมาถอยมา โอเค อ้าวไม่กิฟ รอด้วยเฮ้ยไม่กิฟ รอด้วยคนโห ไม่กิฟ ลืมเหรอ
เอารีบแล้วขึ้นมา
เร็ว โอ้โหไม่รอพ่อแบงค์เลย
ไม่ขึ้นมาแล้ว
ไปเร็ว น้องบิงน้องไบร์ท กลัวหรือเปล่า ดีนะขึ้นมาบนรถได้ทัน ไม่งั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะมันถ้าเราโดนกัดอ่ะ
ไอตัวนั้นนะไอตัวนั้นนะที่หนูเคยดูอ่ะหนูอ่ะกลัวมาก
ใช่ถ้าเราโดนกัดอ่ะเราอาจจะกลายเป็นซอมบี้เลยนะ
ใช่ เพราะว่ามีใครวิ่งมามีใครวิ่งตามมาไม่รู้
อะไรนะลูก
ใครวิ่งตามมาไม่รู้
ฮะมีใครวิ่งตามมาเหรอ
ไอตัวนั้น ไอตัวนั้น
ตัวนั้นวิ่งตามเราเหรอเฮ้ย แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย เราจะไปไหนกันดีอ่ะ เราอยู่บ้านไม่ได้อ่ะเราต้องอยู่ในรถ 24 ชั่วโมงแน่ๆเลย เราไปดูที่โรงเรียนที่น้องบิงน้องไบร์ทเรียนอยู่อ่ะเผื่อที่นั่นน่ะ
คุณครูอยู่หน้าเลยนะคุณครูอยู่ข้างหน้าเลยนะ
ใช่ไหม
คิดออกแล้ววันนี้วันผีนี่นา
เฮ้ย
วันฮาโลวีน
วันฮาโลวีนด้วยเหรอ
ใช่
แล้วก็มีซอมบี้ด้วยเหรอ ตอนเนี้ยเราไม่มีที่ไปเราอยู่บ้านก็ไม่ได้ พ่อแบงค์อ่ะก็เลยจะพาเด็กๆไปที่โรงเรียนก่อนเผื่อที่โรงเรียนอ่ะจะมีที่หลบภัยเราจะได้ปลอดภัย
พอหนูเห็นซอมบี้เยอะเลย
เหรอหนูเห็นซอมบี้เหรออยู่ตรงไหนลูก
อยู่ตอนขนมหมูอ่ะ
เหรอ
หนูกลัว
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะถึงโรงเรียนกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าที่นั่นปลอดภัยไหม ไปขับเข้าไปเลยแม่กิ๊ฟ เห็นคุณครูไหมมีใครเห็นคุณครูไหม
เห็น
อยู่ตรงไหน
อยู่ตอน
นู่น คุณครูอยู่ตรงนู้น นี่ไงนี่ไง เราถึงแล้วคุณครูอันนี้คุณครูของน้องไบร์ทเรามาดูกันว่าคุณครูน้องไบร์ทจะให้อะไร สวัสดีครับ ของน้องไบร์ท ขอบคุณครับ
ไม่โอ้โห
ของน้องไบร์ทได้มาแล้วของน้องไบร์ทเป็นถุงยังชีพเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษ
ไม่ไปอะครับ
ฮะ ตอนนี้ซอมบี้ระบาดแต่ว่าคุณครูให้การเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษมาอ๋อ จะได้ตอนที่เราหลบภัยอ่ะเราจะได้เรียนไปด้วยไงน้องไบร์ทอย่าลืมไปตั้งใจเรียนด้วยนะว่าไงลูก
เมื่อกี้อ่ะหนูเห็นไม่มีคนมาเล่นสไลเดอร์เลย
ใช่สนามเด็กเล่นเป็นไม่มีคนเลยเนาะ
ใช
โอ้โห
่
คนหายไปไหนกันหมดเลยก็ไม่รู้
หิวอ่ะ
หิวแล้วเหรอ น้องบีหนูหิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วไม่กิฟ ลูกๆเริ่มหิวแล้วทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นป้ายอะไรอ่ะเพื่อน
อุ้ย
ๆนี่มันแมคโดนัลล์นี่นะ
ไดทูหรือเปล่า
ใช่เป็นแบบไดทูด้วย โอ้ยดีเลยดีเลย
เห็นแล้วหนู
ถ้าเป็นแบบไดทูอ่ะเราก็ไม่ต้องลงจากรถไงเราอยากกินอะไรกันเด็กๆกินเฟรนช์ฟรายนะ
เรากินเฟรนช์ฟราย มาด้วย
กินเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตแล้วนะ
แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์
สองอย่าง โอ้กินเยอะๆเลยใช่ไหม นี่ไงเรามีเมนู
แฮมเบอร์เกอร์
นี่มาดูเมนูตรงนี้ เปิดกระจกได้ เฟรนช์ฟรายจัมโบ้ นี่ได้แล้ว น่ากินไหม
น่ากินมาก
โอ้เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ปิดกระจกด้วยเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันมา
อ่ะ ปิดกระจกปิดกระจกของไบร์ทเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศผสมเพราะว่าซอสพริกมีแค่อันเดียว อ๋อเด็กๆจะได้ไม่หิวมากนะกินอันเฟรนช์ฟรายรองท้องไปก่อนนะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยกินเยอะๆเลย เราจะมาดูว่าที่บ้านเราซอมบี้หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เฮ้ยเริ่มน่าจะหมดแล้วนะมีรถมาเยอะแล้วอะ
ใช่
ตอนที่เราออกไปอะรถไม่มีเลย
ก็ออกแล้ว
เดี๋ยวพ่อลงไปดูก่อนเด็กๆรอในรถแป๊บนึงพ่อลงไปดูลาดราวก่อน เด็กๆรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่มีแล้วอะน่าจะไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วทางซ้ายไม่มีทางขวาก็ไม่มีบิงบิงลงมาได้ลูกบิง ไม่มีตัวอะไรแล้วลูก นี่นะครับตอนนี้พวกเราก็กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วหลังจากที่เราหนีรอดจากซอมบี้ในเมืองตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเราปิดบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มีอาหาร
ดูสิ
มีของกินมีน้ำเยอะแยะเลยเราอยู่ในบ้านได้20 วันเลยเรารอดแล้วลูกแม่กิฟ ไปกินข้าวปะ ทำไมอ่ะ ไม่ค่อยอยากกินข้าวเฮ้ยแม่กิฟเป็นอะไรอะไบร์ท
หรือว่า
แม่กิฟนอนอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะหรือว่าแม่กิฟ โดนอะไรกัดมา อาการเหมือนเลยอะ เฮ้ยแม่กิฟมีอาการแปลกๆอะบิงเริ่มร้องไห้แล้วว่า บิงเป็นห่วงแม่เหรอลูกไปเราไปดูแม่กันปะไป บิงร้องไห้แล้ว
เมื่อกี้เป็นอะไร
ลองเอาผ้าปิดจมูกออก เฮ้ยเราเฮ้ยช่วยกัน ว้ายแม่กิฟเป็นซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่กิฟเป็นซอมบี้ แม่กิฟเป็นซอมบี้จริงๆด้วย เฮ้ยทำไงดี น้องบิงไม่ต้องร้องไห้ โอ้แม่กิฟเป็นซอมบี้หนูกลัวกันเหรอ เราค่อยๆไปดูกันแม่กิฟหายยังเราเอายาไปให้แม่กิฟกินไหม เดี๋ยวไปดูสิ อ้าวแม่กิฟหายแล้วเหรอ
ไม่ได้เป็น
อ๋อเป็นการแสดงเหรอแม่กิฟ
เป็นแค่การแสดง
อ๋อ
บิงร้องไห้เลยเหรอ
ใช่น้องบิงร้องไห้จริงอ่ะน้องบิงนึกว่าแม่กิฟเป็นซอมบี้อ๋อหนูเป็นห่วงแม่กิฟเหรอลูกไปกอดแม่กิฟเลยแม่กิฟไม่ได้เป็นแม่กิฟมากอดลูกหน่อย แม่กิฟไม่ได้เป็นซอมบี้แม่กิฟว่าแค่เป็นการแสดงเฉยๆ
หอมหน่อยหอมหน่อย
ไหนหอมกันหอมกัน บายบายมานี่ก่อนสิบายเร็ว อ่ะเร็วแม่กิฟไม่ได้เป็นซอมบี้บายมาดูสิมาหอมแก้มแม่กิฟหน่อยอ่ะหอมแก้มแม่กิฟ
นี่หนูยังไม่ออกมือแม่เลยตอนพ่อไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อ่ะ อ่ะบายหอมแก้มแม่กิฟหน่อย
อะไร
มันถอดออกมาได้
มันเป็นฟันปลอมเหรอแม่กิฟ
ใช
อ๋อมันเป็นฟันแดคิวล่า
่
เป็นของปลอมน้องบิงไม่ต้องกลัว
ลายแม่
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงจากช่อง Blink Bright YouTube ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย